โอเค อันนี้เป็นรีโมท นี่เป็นรีโมทสองตัว
ค่ะ จะเป็นรีโมทที่ใช้กับตัว Emergency นะคะ ค่ะในส่วนของตัวรีโมทเนี่ยจะเป็นรีโมทอินฟราเรดนะคะ ก็คือรีโมท1ตัวสามารถใช้กับโคมไฟฉุกเฉินเนี่ยค่ะที่โครงการนี้ได้หมดเลย
อืม
นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวรีโมทเนี่ยเราจะใช้งานในกรณีที่มีไฟ AC เข้าเครื่อง
ครับ
นะคะ ใช้เป็นในส่วนของตัวระบบเป็นไฟ AC นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นตัวเครื่องแสดงสถานะปกติก็คือมีไฟ AC จ่ายนะคะ ณ ตอนนี้เครื่องอยู่ในโหมดที่ใช้ไฟจากไฟของการไฟฟ้า สังเกตดูว่าถ้ามีไฟของการไฟฟ้าเข้าตัว AC จะเป็นสีส้ม
ครับ
นะคะอันนี้คือโชว์ไฟเข้าปกตินะคะ แล้วก็สถานะของตัวเครื่องอยู่ในโหมดพร้อมใช้งานก็คือจะโชว์ on อยู่
ครับ
นะคะ ส่วน LED ชาร์จ full อะค่ะ ตอนนี้เขาจะดับเพราะว่าแบตเตอรี่เต็มแล้วนะคะ ตอนนี้เราใช้ไฟ AC ปกติ การทำงานของตัวเครื่องปกติ นะคะ
ครับ
ในกรณีที่เรามีการต้องการทดสอบนะคะ โดยใช้รีโมท ที่รีโมทจะมีการ test อยู่ทั้งหมด 3 โหมดด้วยกันนะคะ ก็คือเป็น 5 วินาที 30 นาที และ 60 นาที อันนี้เราสามารถเลือก
อืม
ทดสอบได้นะคะ ตามความต้องการ ส่วนตัว ที่เป็นเลเบลขึ้นลงอันนี้ค่ะ 2 อันเนี้ย สำหรับรุ่นนี้จะไม่ได้ใช้งานนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วรีโมทเราใช้ร่วมกับอีกรุ่นหนึ่งที่สามารถปรับระดับแสงได้
ครับ อ๋อ
อันนี้เราใช้สำหรับปรับระดับแสง นะคะ
ครับ
ส่วนตัวนี้จะเป็นการใช้ปิดระบบ auto test หรือปิดหลอดไฟในขณะที่เครื่องอยู่ในโหมดการทดสอบที่เป็น auto test หรือว่า remote test นะคะ แล้วก็มีไฟ
อ๋อ
AC จ่ายอยู่ อันนี้ก็คือสามารถใช้ปิดหลอดไฟได้ นะคะ เดี๋ยวจะลอง test ให้ดูที่โหมด 5 วินาทีนะคะ
ครับ
ตอนนี้นะคะเราใช้ remote test นะคะ โหมด 5 วินาทีสังเกตได้ว่า
อ๋อ มันก็จะติด5วิ
ใช่ค่ะ แสดงสถานะเขาจะโชว์อยู่ที่ 5 วินาที ตอนนี้เครื่องอยู่ในโหมด test 5 วิ พอครบ 5 วินาทีเขาก็จะดับไปนะคะ
อ๋อ ต่อไป
ต่อไปเป็น
30
30 นาที นะคะ เครื่องก็เรา test นะคะ ตอนนี้เราใช้อยู่ในโหมดไฟ AC มีไฟ AC ปกติ เครื่องก็จะมีโชว์สถานะนะคะ ตอนนี้เขากำลังใช้งานจากแบตเตอรี่ test อยู่นะคะ
อ่า
ตอนนี้เรา test อยู่ที่โหมด 30 นาที นะคะ
แต่ถ้าเราไม่อยากแบบไม่อยากให้แสงแยงตาเงี้ยเราก็ปิด
ก็สามารถปิดได้นะคะ
อ๋อ โอเค
ไม่มีหรอกแค่นี้แหละ
แต่มันยัง test อยู่ใช่ไหม
ตัวนี้จะไม่ test แล้วค่ะ
อ๋อ ถ้าเราปิดก็จบเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็นี้จะเป็นการปิด ในเรื่องของการ test จากรีโมทไปเลยนะคะ หรือถ้าเป็นโหมด 60 นาที
อ่า
เครื่องจะอยู่ในโหมด 60 นาที อันนี้สังเกตดูว่าเรา test ในกรณีที่เราใช้ มีไฟ AC จ่าย แล้วเป็นการ test จาก รีโมท
ครับ
นะคะ ดังนั้นเนี่ยตัวเครื่องจะมีไฟ AC จ่ายปกติ แสดงสถานะ on ปกติ แล้วก็แสดงสถานะที่อยู่ในโหมดเวลาที่เราเลือก test นะคะ อันนี้จะเป็นโหมด auto test ถ้าเรามีการ test นาน เขาจะโชว์ให้เห็นว่าเราตอนนี้เราดึงไฟจากแบตเตอรี่มาใช้อยู่ สังเกตดู
แบตเตอรี่มันก็จะขึ้นแดงครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ test ไฟจากแบตเตอรี่ ถ้าไม่ต้องการปิด
โอเค
ค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ
ตัว